ด้วยแอมด้วยสังกะสีเนาะโอ้หลังคาพี่น้องเฮ็ดติดไม้ใหญ่เลยพี่อ่าอยู่เทิงเฮือนเนาะว่าเป็นจังไดพี่น้องประมาณนี้พี่น้องอ่าโอ้เห็นยังหำนี่ลูกบี้บ่ตักตักน้ำกินบ่นี่แม่นบ่
น้ำกิน
น้ำกินเนาะโอ้น้ำประมาณนี้เนาะสภาพเฮือนมัน
อาโจ
ที่แอมด้วยอ่าไม้เฮีย
เฮ็ดอื่นก็ได้
ได้เนาะ
เฮ็ดอื่นก็ได้เฮ็ดมังก็ได้
โอ้ เออ เอ
กลอใหญ่กลอน้อย
อกรอนี่อันนี้หอย หอยจูบเนาะ
เออ
เออหอยจูบพี่น้องเป็นต้น
เอามาเนี่ยดอนน่ะ
อันนี้กระปู
กระปู
อืมกระปูกระปูหนีบกราบสุขสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าจะเป็นพังลาวพังไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่อ่าช่องของพวกเฮามื้อนี้อ่าทีมงานพวกเฮาได้เดินทางมาฮอดอ่าหมู่บ้านปัจจุดอนพี่น้องบ้านปัจจุดอนเมืองตะโอยแขวงสาละวันก็คือภาคใต้ของประเทศลาวพี่น้องมื้อนี้เฮาได้พ้ออีกครอบครัวหนึ่งอยู่ในหมู่บ้านก็คืออ่าเป็นครอบครัวที่จนที่สุดพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาจะพาอ่าบรรดาพ่อแม่พี่น้องเฮาได้รับเบิ่งรับชมเนาะไปอ่าซับอ่าสอบถามเพิ่นเป็นจังไดเนาะวิถีชีวิตการเป็นอยู่ของเพิ่นนี่คือเพื่อนเพิ่นพี่น้องเนาะเฮาจะไปอ่าสัมผัสนำกันพี่น้องว่าเพิ่นอ่าอยู่กินจังไดพี่น้องตอนนี้เพิ่นกำลังอ่านึ่งข้าวแลงๆอยู่พี่น้องนึ่งข้าวแลงเนาะเพราะตอนนี้ประมาณอ่าห้าโมงยังพี่น้องไปเฮาไปเบิ่งนำกันพี่น้องติดตามนำกันในชีวิตเพิ่นเนาะโอ้ยเนาะรถก็ได้สบายดีโอ้เอื้อยเพิ่นเฮาไปถามนำกันพี่น้องว่าเป็นจังไดเนาะวิถีชีวิตเพิ่นอ่าการเป็นอยู่ของเพิ่นบ้าแอมด้วยแอมด้วยสังกะสีเนาะโอ้หลังคาพี่น้องเฮ็ดติดไม้ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยป้าอันตรายเด้นี่ไม้ตัวนี้ล้มทับเพื่อนจะได้นี่เด้นี่พี่น้องเบิ่งเนาะ
ตายแล้วจะขึ้นเลย
บรรยากาศของเพื่อนพี่น้องประมาณนี้นี่คือเฮือนเพิ่นพี่น้องป้าเนาะถือว่าเป็นครอบครัวที่ยากจนเนาะเป็นจังไดบ่สบายบ่หั่นเมาเหล้าบ่
สบาย
อ๋อ
สบาย
เจ็บหัวบ่โอ้นี่เนาะท่านผู้ชมนี่เฮือนเพิ่นที่ว่าแอมด้วยสังกะสีพี่น้องเอ้ยนี่เบิ่งเสานี่ฝังดินพี่น้องเบิ่งบรรยากาศของเพื่อนเพิ่นก่อนเนาะจักหน่อยเฮาสิขึ้นไปถามอ่าอยู่เทิงเฮือนเนาะว่าเป็นจังไดพี่น้องประมาณนี้พี่น้องอ่าพี่น้องเอ้ยเป็นครอบครัวที่ยากจนหรือว่าจนที่สุดของหมู่บ้านเลยพี่น้องเนาะนี่ก็ว่าได้เนาะประมาณนี้พี่น้อง เพราะว่าเขตนี้เนาะส่วนหลายเขาเจ้าจะเฮ็ดไร่พี่น้องบ่มีนาที่จะเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนพี่น้องนี่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเป็นเรือนที่ว่าอยู่ในกลางหมู่บ้านก็แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าพี่เจ้าประมาณนี้พี่น้องอืมโอ้บ่สบายเหรอหั่นบ่
สบาย
เอ่ออ่าเฮ็ดหยังนึ่งข้าวบ่นึ่งข้าว
ยินเข้า
นึ่งข้าวกินแลงเอ่อนึ่งข้าวกินแลงพี่น้องอ่านี่พี่น้องเอ้ยนึ่งข้าวกินแลงเนาะท่านผู้ชมโอ้ครอบครัวที่ยากจนพี่น้อง
จนนี่
นี่เนาะถ้าอ่าผู้ใหญ่ใจดีท่านใดที่ว่าอยู่ต่างประเทศเนาะหรือว่าอยู่อ่าฝั่งลาวและก็ฝั่งไทยอยากจะช่วยเหลือเพิ่นเนาะเธอทางเอื้อยเพิ่นชื่อชื่อหยังล่ะเจ้า
เอ้ยชุก
เอื้อยสุกเนาะอยากจะช่วยเหลือทางครอบครัวเอื้อยสุกก็ติดต่อทางอ่าทีมงานของพวกเราได้เนาะทีมงานพวกเราจะเป็นสะพานบุญให้นะอ่ายินดีเป็นสะพานบุญหรือว่าเป็นส่งเงินส่งคำให้เพิ่นบ่พี่น้องเนาะก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะอ่านี่คือเฮือนสภาพเฮือนพี่น้องเฮาอยากถ่ายดนอยู่แต่ว่าเราบ่ถ่ายบ่เป็นคือกันพี่น้องประมาณนี้เนาะอ่านี่คือทางหน้าเฮือนเนาะสภาพทางหน้าเฮือนพี่น้องอืมประมาณนี้พี่น้องเอ้ยอ่าเฮือนนี่อืมแลงๆพี่น้องเอ้ยเขตชนบทเนาะโอ้เฮ็ดหยังหำลิ้นบักบี้บ่โอ้เก่งเนาะเออเอาเบิ่งลิ้นเบิ่งลิ้นเบิ่งน่ะแนวนั้นบ่เออโอ้ <laughs> โอ้พี่น้องเห็นบ่อ่าเพิ่นใส่น้ำบาดาลบ่มีน้ำประปาบ่อยู่นี่บ่มีน้ำรินเนาะ
น้ำลิ้น
อ่ะงัดแต่ยา
เออ โอ้บกแล้ว
ได้แหละเทียบลง
อืม
แล้วลง YouTube นะ
อืม
ลง
ลกลก
อาชีพอันยอมเกชีพอันโย จีบเปล่าเลย
โอ้
เชียงมาขึ้น
ตักตักน้ำกินบ่นี่แม่นบ่
นำกิน
น้ำกินเนาะ
อ๋อ
โอ้น้ำกินน้ำใสพี่น้องอืมไปพี่น้องเลาะทางบ้านเนาะบัดนี้เบิ่งอ่าก็คือเฮือนซันบ้านซ่องของอ่าชาวบ้านก็คือหมู่บ้านประจูพี่น้องเมืองตะโอยแขวงสาละวันเนาะแต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่เนาะเพิ่นได้อ่าออกไร่ออกสวนพี่น้องเห็นแต่เฮือนเขาเจ้าเฮาสิถ่ายเฮือนให้เบิ่งเนาะคลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องอ่าเนาะสภาพเฮือนไปอยู่ไสเลยเพิ่นอยู่ไร่เพิ่นบ่เพิ่นนี่นี่สวนมันเนาะอู้พี่น้องเอ้ยเบิ่งสภาพเฮือนมีคนอยู่เลยเห็นแต่หมาน้อย
อืม
เนาะนี่พี่น้องประมาณนี้เนาะสภาพเฮือนมัน
อาโจ
ที่แอมโดยอ่าไม้เหี้ยที่เขาเจ้าตัดมาแล้วก็มาเฮ็ดเป็นฝาแล้วก็แอมเฮือนพี่น้องโอ้เบิ่งหัวเพื่อนโอ้มีมองเอาป่าเนาะมองเอาป่าพี่น้องโอ้อำยังเลยเพื่อนหลังนี้นี่ชื่ออำสัตว์เนาะ
อำซัดอำซัดอืม
เราบ่อยู่
ซื้อซื้อง่วย
สิได้เราบ่อยู่พี่น้องผู้นี้เพิ่นนำพาทายเนาะเพิ่นได้นำทางเห็นพ่อของยานี่เนาะเพิ่นเจอใน TikTok เนาะเลยนำมา <laughs> นี่เฮือนอำสัตว์เพิ่นบ่อยู่ลูกเพิ่นจักคนในเฮือนหลังนี้
สามสี่คน
สี่คนแม่นบ่
อืม
โอ้แสดงว่าหกคนเนาะกับพ่อกับแม่นี่
กันเป้คนบ้าน
กันไปอ๋อ
นี่ทั้งสอง
เอาประมาณห้าคน
ห้าคนเนาะโอ้ผู้หญิงสามแม่นบ่
อืมผู้หญิงสาม
หญิงสามชายสองพี่น้อง
ชายสอง
อ่าเสียดายอายเพิ่นบ่อยู่เนาะเพิ่นได้ออกส่วนมันพี่น้องเพิ่นบ่อยู่เลยเป็นตาเสียดายอีหลีเพิ่นบ่ได้ถามเพิ่นแหละ
อืม
กันเป้คน
ประมาณนี้พี่น้องไปเลาะเบิ่งโซนนี้นี่เนาะก็คือเฮือนอีกหลังหนึ่งพี่น้องโอ้เขตนี้เฮ็ดแต่เฮือนแบบนี้เนาะมีฮอก็จะเฮ็ดแบบนี้นี่โอ้อันนี้ปีกไม้เด้เขาเฮ็ดเสานี่นะเห็นบ่พี่น้องพังเอานี่ก็เจ้าพังเอานี่พี่น้องเสาเนาะเสาเอาปีกไม้มาเฮ็ดเสาเลยแบบปฐมประธานเนาะแบบอ่ารุ่นเก่าแก่พี่น้องของชนเผ่าเฮาบายดีเพื่อนเจ้าบ่โอ้เพื่อนพี่น้องเจ้าโอ้พี่อ้ายเจ้าเราไปไสเลยโอ้เนาะบ่อยู่เนาะเขาบ่อยู่เฮือนช่วงนี้ขนาดค่ำซะนี่เขายังอยู่สวนนี่พี่น้องทางในเฮือนเนาะสิขึ้น
ตะโอนก็
บ่กล้าขึ้นเจ้าของเฮือนเพิ่นบ่อยู่เนาะก็เลยได้ถ่ายแต่ส่ำนี้พี่น้องให้พี่น้องเราได้รับเบิ่งชมเนาะก็ประมาณนี้พี่น้องอีกโซนหนึ่งพี่น้องเป็นหมู่บ้านอ่านำเลยไปส่งเขาได้จังไหนเด้อ
อย่าเรียกไทยอัน
ส่งเขาได้จังไหนเด้อ
เดี๋ยวก็
ไปบ่ ส่งอยู่เมืองจังได๋เขาใส่น้ำมันให้นะได้บ่
ใช่
บายดีเฮ็ดยังไงโอ้สิไปกลางมองมานี่เออเอาปลาตัวใหญ่ดินี่เนาะ
ปลาตัวใหญ่มีปลา
โอ้ ได้อยู่บ่ไปแต่ละเทื่อได้อยู่บ่
เชดวน
ฮะ
เชดวนก็ได้
ได้เนาะ
เชดวนก็ได้เชมังก็ได้
เออ เออ เออ
บ่งามมันนะ
อ่าใหญ่ซำได้เลยปลาคันถือกัน
บ่ใหญ่นะ
ได้บ่สำแคนจ้ะหั่นบ่
บ่
บ่ได้เนาะอืมเพิ่นกลางมองอาชีพเพิ่นไปคู่มือเด้เจ้านี่แม่นบ่เออคู่มือเด้เจ้าไปนี่เนาะไปใส่นี่เนาะพอได้กินอยู่ได้เนาะพอได้ป่นได้เนาะแม่นบ่เออบ่ต้องซื้ออยู่ตลาดพุ่นว่าพอได้ป่นได้อืมใส่มองน่าติดเลยเกาะเลยเกาะดุมเสื้อเลยจิกทิ่มแล้วนะ
โอ้ย
<laughs> เออพี่น้องเอ้ยคักๆๆๆว่าอยากเห็นตอนใส่เด้เนาะขี่เรือเอาบ่ใส่นี่หรือว่าบ่ได้ขี่เรือข้ามเอาบ่แม่นบ่ขี่เรือบ่
มีนะ
บ่บ่ได้ขี่เรือเนาะน้ำมันตื้นแม่นบ่
มันตื้นด้วย
เออน้ำตื้นๆบ่ขี่เรือพี่น้องอ่าใส่มองโอ้นี่ก็มองเจ้าบ่นี่แม่นบ่นี่แม่นหมดบ่นี่เออเนาะมองเท่าใดนี่มองโป้บ่โอ้ตัวใหญ่นี่นี่สามสี่โตนี่ลาบหนึ่งเราได้นี่ได้มื้อหน้าปั้นให้กินได้เด้อได้เด้อเห็นบ่ปั้นได้ได้เอ้ยบ่ให้กินผู้เดียวได้อืมอ่าฟืนดังไฟพี่น้องเป็นฟืนดังไฟเนาะที่เจ้าดังไฟแล้วตัดมาจากป่าแล้วก็มาแบกจากป่ามาไว้ในเฮือนแล้วเอามาดังไฟพี่น้องเจ้าเขตนี้บ่ได้ใส่เตาเนาะเจ้าใส่ในดังไฟบายดีแม่ตุเฮ็ดหยังอันนั้นหั่นต่อยก้นหอยแม่นบ่
เออกลอ
โอ้กลอต่อยกลอ
กลอ
เอ่อต่อยกลอกลอใหญ่บ่กลอน้อยเบิ่งเบิ่งกลอนี่เอ
กลอใหญ่กลอน้อย
อกลอนี่อันนี้หอย หอยจูบเนาะ
เออ
เออหอยจูบพี่น้องเป็นต้น
เอามาเนี่ยดอนน่ะ
อันนี้กระปู
ปูกับปู
กระปู
อืมกระปูกระปูนีบกระปูนีบเพิ่นเออ
กระปูนกับ
ปูนกับปูเรียง
ปูเรียง
เรียงกันกลับ
เออเอออาเรียงกับใหญ่ๆเพิ่นต่อยก้นหอยพี่น้องอ่าไว้กินมื้อแลงนี่บ่นี่แม่นบ่
จังจากเอ้ย
จากแกเอ้ย
โอ้กินแลงป้าคือลายหลังนี่ก็แม่นนี่ก็แม่นอันนั้นก็เฮือนครัวบ่นี่
หน้าหันครัว
อันนี้บ่แม่นบ่
น้ำหนักดิโตย
เออแสดงว่าเฮือนเจ้านี่มีหลายครอบครัวเด้เนาะ
เออ
เออๆๆมา
น้ำมุกคุกครัวมาออกแกมันบักลึงไก่
เออๆๆจักคนเลยลูกล่ะหั่น
ชอบ
ห้าคนพุ่นโอ้เอาเมียหมด
เอาเมียหนึง
เอาเมียคนหนึงอ๋อ
มากะมัน
เออเออเออ
เอามาดอกกะมันน่ะดิ
ลูกไผ่
เออ
อืมลูกไผ่โอ้นี่เฮือนครัวพี่น้องอ่าอยากมืดๆนะเด้อบ่อยากแจ้งบ่ได้เด้อนี่
อ๋อไม่ไทยเนาะบุกไม่ออกเนาะ
โอ้ยนี่แหละนึ่งข้าวแล้วว่าไม่ใหญ่นี่นึ่งแล้วบ่ข้าวนึ่งข้าวแรงแล้วบ่เจ้ามีฮดด้วยแก
หวดด้วย
อย่าดื้อ
เออวัดนึ่งข้าวเลยพี่น้อง
จิ้มแช็ก
อ่า
กระตุดหลับ
ผสมประมาณนี้เนาะ
อย่า
ก้อยกุ้งหอยโอ้
แต่มาใหม่แต่มา
โอ้คุณแหละในเมืองคุณแหละ
เอ้ไม่ไทยบ่เกิดมันแม่นนายกอ่ะ
พี่น้องนะท่านผู้ชมเนาะประมาณนี้เนาะแล้วก็สิจบคลิปสำนี้พอมันค่ำเลยพี่น้องในตอนนี้เนาะเอาล่ะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรพี่น้องขอสิปิดคลิปไว้สำนี้เนาะพอกันในคลิปใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็อ่าขอขอบใจบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมรับเบิ่งเนาะแต่ต้นจนจบ แล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งพี่น้องคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่ออ่าเป็นกำลังใจทางทีมงานพวกเราเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี